สวัสดีครับทุกคน เมื่อพูดถึงสัตว์หายากตระกูลหมาที่เลี้ยงลูกด้วยนมและเป็นสัตว์ที่กินเนื้อ ก็คงจะอดคิดถึงสัตว์ประเภทนี้ไม่ได้เลยครับ ซึ่งนั่นก็คือจิ้งจอกแดง กลายมาเป็นอีกสัตว์หนึ่งชนิดครับ ที่ตอนนี้จัดอยู่ในกลุ่มสัตว์ที่ใกล้จะเริ่มสูญพันธุ์ ซึ่งเกิดจากสาเหตุภัยธรรมชาติ การคุกคามของกลุ่มมนุษย์ และก็การถูกล่าจากสัตว์ที่ใหญ่กว่า จิ้งจอกแดงมักจะอาศัยตามบริเวณทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปยุโรป ภาคเหนือของอินเดีย ปากีสถาน พม่า เวียดนาม ลาว และก็จีนครับ ซึ่งเกิดเป็นการขยายสายพันธุ์ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานั้น โดยประเทศออสเตรเลียจัดว่าเป็นประเทศแรกที่มีการนำจิ้งจอกแดงเข้ามาก่อน ที่จะมีการขยายไปทั่วโลกครับ แต่ลักษณะรูปร่างลำตัวทั่วไปของจิ้งจอกแดง มันจะมีหน้าตาที่มีความคล้ายคลึงกับน้องหมาทั่วไป และมีขนลำตัวที่เป็นสีเทาแดง สีส้มแดง รวมไปถึงสีน้ำตาลส้ม ซึ่งขนลำตัวของจิ้งจอกแดงถูกเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศของในแต่ละปี ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลานั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไร ส่วนของลำตัวนั้นจะมีความยาวอยู่ที่ 49-65 เซนติเมตร หางยาวประมาณ 20-40 เซนติเมตรครับ มีใบหูที่ยาวตั้ง ม่านตาออกสีขาวเทาฟ้า ซึ่งบริเวณขาหน้าและก็อุ้งเท้า จะมีลักษณะที่เป็นสีดำครับ และส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นผู้ล่าอาหารจำพวกหนู กระต่าย นก แมลง รวมไปถึงผักบางชนิด และก็หนอนต่างๆครับ ที่อยู่ตามป่าสน โดยส่วนใหญ่แล้วจิ้งจอกแดง มักจะมีการปรับสภาพร่างกาย ที่สามารถทนทานต่อสภาพอากาศได้ทุกสภาพอากาศได้เป็นอย่างดี จึงทำให้กลายเป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดครับ ที่มีความอดทนต่อการดำรงชีวิตในประจำวันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งอาจจะแตกต่างกับสัตว์อื่นๆ ที่เมื่อมีการปรับเปลี่ยนสภาพอากาศบ่อยๆ ก็ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ทัน จนทำให้เกิดการเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ ส่วนใหญ่จิ้งจอกแดงมักจะกินอาหารต่อวันได้ถึง 1 กิโลกรัม และมักจะอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นคู่ครับ ทุกครั้งก่อนที่จะมีการออกไปหาอาหาร และเรื่องของการผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ของสัตว์ชนิดนี้ สามารถตั้งท้องเพียง 49-55 วันเท่านั้น และเมื่อช่วงวัย 3 เดือนแรก ก็ยังจะคงอยู่ในอ้อมกอดของพ่อแม่ที่ยังคงต้องดูแล แต่หลังจากจิ้งจอกแดงมีอายุครบ 1 ปีบริบูรณ์ ก็ต้องไปอาศัยและอยู่ด้วยตัวคนเดียวลำพัง เพื่อที่จะสร้างครอบครัวเอง โดยการผสมพันธุ์ของสัตว์ชนิดนี้ จะเป็นการร้องส่งเสียงที่มีความหลากหลาย ถึงประมาณ 40 รูปแบบเลยครับ เพื่อที่จะหาคู่ หรือว่าจะใช้ไว้เรียกกลุ่มให้เพื่อนมารวมตัวกัน จนตอนนี้ได้รับความคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ของการอนุรักษ์สัตว์ป่าสงวนที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วครับ แต่สุดท้ายก็ได้แต่ภาวนาว่าจิ้งจอกแดงจะมีการขยายพันธุ์ที่มีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น แทนจำนวนของสัตว์ที่สูญพันธุ์ที่มีการลดลงครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับจิ้งจอกแดงหรือว่า The Red Fox แอดก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบจิ้งจอกมากๆ แถมยังเป็นสัตว์ที่แบบเสี่ยงสูญพันธุ์ชนิดหนึ่งของโลกเลยครับ อันนี้พวกเราก็ต้องมาช่วยกันภาวนาให้จิ้งจอกนั้นมีจำนวนที่มากขึ้น เราจะได้มีจิ้งจอกให้เห็นถึงแบบรุ่นลูกรุ่นหลานกันนะครับ แต่ถ้าใครชอบจิ้งจอกแดงและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ